สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟ สายสีม่วงนะครับ อยู่สถานี อะไรนะ กระทรวงนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับกำลังจะไป สถานีบางขุนนนท์นะครับผม
ธารณสุข โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เดินต่อนะครับทุกคนผู้ชม เราลงจากสถานีอ่าสายสีม่วงนะครับ มาสุดสถานีแล้วเราต้อง เดินต่อไปนะครับ ลงจากรถออกประตูทางซ้ายเราก็ต้อง เดินไปอีกนะครับ เพื่อไปต่อรถ สายสีน้ำเงิน พอดีผมจะไปสถานีเอ้ยลืมบอกไป ผมจะไปสามแยกไฟฉายนะครับ หรือบางขุนนนท์ที่บางคนอาจจะรู้จักนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เมมจะเต็ม